ทหารบ้านมึงอ่ะ เวลาตุยก็ไปนรกนะ ต่างจากทหารบ้านกูนะ ทหารบ้านกูเนี่ย เวลาตุยจะขึ้นสวรรค์นะ เพราะอะไรมึงรู้ไหม ก็เพราะว่ามึงเป็นผู้รุกราน มึงเป็นคนบาป เพราะฉะนั้นเวลามึงตุยอ่ะ นรกนะ ไปนรกทั้งหมดอ่ะนะ ทางដែលថៃប្រកែកមិនបានបាទបងប្អូនទៅស្ដាប់ឃ្លីបវីដេអូដល់គ្នាហើយខ្ញុំបាទនឹងប្រែជូនបងប្អូនបាទសូមអញ្ជើញ
ถึงแล้ว โบ
แล้วถ้ามันยิงเราคืนบ้างแบบนี้มึงคิดดู เรายิงมันก็มันนะแต่มันยิงเรามันเลย
ผมจะขุดรูอยู่มันปูแล้ว
ใช่ไหมเรายิงมัน
បងប្អូននៅក្នុងឃ្លីបវីដេអូហ្នឹងគឺទាហានថៃគេនិយាយគ្នាថាយើងបាញ់វាមួយថ្ងៃហើយចុះបើវាបាញ់យើងមកវិញយើងធ្វើយ៉ាងម៉េចណាហើយអាគេឆ្លងឆ្លើយគ្នាម្នាក់ទៀតគេថាវាប្រហែលជាវាហ្នឹងកំពុងតែថាជីករន្ធចូលទៅនៅក្នុងរន្ធណាគេនិយាយថាទាហានខ្មែរយើងប្រហែលជាកំពុងតែជីករន្ធចូលទៅនៅក្នុងរន្ធណានេះក៏เป็นคลิปหลักฐานอย่างดีเลยนะเพราะฉะนั้นมึงเลิกตอแหลกันสักทีนะแมนๆกันหน่อยสัตว์โอ้โห มึงก็รู้อยู่แก่ใจนะว่า สงครามที่เกิดขึ้นเนี่ย ใครเป็นคนเริ่ม แต่กูก็เหลือเชื่อกับพวกมึงนะคือ โอ้โห อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าระยำแล้วนะ มาทำกูก่อน เสร็จแล้วก็ไปดราม่ากับชาวโลก ไปตอแหลให้ชาวโลกนี่เขาเข้าใจผิดว่าพวกกูนี่เริ่มก่อนไอ้สัตว์ มึงฟังเอาเองแล้วกันนะ แต่กูว่านะพวกมึงก็รู้อยู่แก่ใจแหละนะว่าพวกมึงเป็นคนเริ่ม คือพวกกูไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องแบบไปทำสงครามอะไรกับพวกมึงนะไม่มีความจำเป็นเลย ลองไปคิดดูนะ